แฟนๆ สบายใจได้แต่ต้องทำใจจากการไม่มีคาเซมิโร่สามเกมต่อไปแต่ข่าวดี คือมาทันคาราบาวคัพนัดชิงแน่นอน ควันหลงหลังจากเกมที่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบ คนเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเบียดเอาชนะคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เกมนี้ช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบ ของเกมคาเซมิโร่โดน วี เอ อาร์ เรียกเช็คก่อนที่อังเดมาริเนอร์ผู้ตัดสินที่หนึ่งวิ่งกลับมาแจกใบแดงในทันทีและเหลือ สิบ คนในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายและเสียประตู หนึ่งต่อสอง ในนาทีที่ เจ็ดสิบหก แต่ก็สามารถยันสกอร์และเก็บ สาม แต้มไปได้แม้จะโดนแบน สาม เกม แต่ยังมีข่าวดีเล็กๆ เนื่องจากโทษแบน สาม เกมจะหมดลงและจะกลับมาทันในเกมนัดชิงคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่จะเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ แฉกุนซือแมนยูกับชื่อ ห้า แข้งถูกโละช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว พร้อมระบุ สอง ตำแหน่งที่จะเสริมหลังมีลุ้นไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เดอะมิเรอร์สื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนปล่อยตัวผู้เล่นบางส่วนในทีมชุดปัจจุบันออกไปในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเตรียมตัวเสริมความแข็งแกร่งสำหรับการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหลังจากมีแนวโน้มสูงที่จะติดอันดับหนึ่งในซีพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ โดยล่าสุดเพิ่งชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสอง คะแนนจาก ยี่สิบเอ็ด นัดรั้งอันดับ สาม นำสเปอร์อันดับ ห้า ที่แข่งเท่ากันอยู่ หก แต้มแหล่งข่าวระบุว่าเทนฮากพร้อมให้แมนยูขาย ห้า นักเตะในทีมชุดใหญ่ออกไปประกอบด้วย แฮร์รี่แม็กไกวร์ อองโตนี่มาร์ซิยาน สกอตแม็กโทมิเนที่ยังอยู่กับทีมในฤดูกาลนี้รวมถึงอเล็กเตนเลสและเอริกไบยี่ที่ปล่อยให้เซบียากับโอลิมปิกมากาเซยืมตัวจนจบซีซั่น ทั้งนี้แมนยูวางแผนในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การเสริมทัพในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าและกองหลังตัวกลางด้วยสัญญาถาวรแต่มีเงื่อนไขว่าเทนฮากต้องขายผู้เล่นที่มีอยู่ออกไปก่อนเพื่อหางบเพิ่มเติม สำหรับตลาดนักเตะฤดูหนาวปีนี้แมนยูเสริมทัพด้วยการยืมตัวทั้งสามรายประกอบด้วย แจ็คบัตแลนด์ วอลเวกฮอน และมาเซลซาบิเซอร์ แต่ก็ยังต้องการหัวหอกตัวเป้ามาทดแทนคริสเตียโนโรนัลโดด้วยสัญญาถาวรในฤดูกาลหน้า โดยช่วงหลังมีข่าวพัวพันกับแฮร์รี่เคน ดาวยิงทีมชาติอังกฤษที่เหลือสัญญากับสเปอร์แค่หนึ่งปีครึ่ง และยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่